สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาครับ และที่ชอบดูคลิปตกปลาและหากินด้วยการตกปลาครับ ก็พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องน้อยๆของผมครับ ช่องเล็กๆช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสครับ ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับก็ได้ออกหมายครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหมายกัน บรรยากาศหมายวันนี้ก็เป็นหมายคลองเหมือนเดิมครับ ก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศ หมายคลองเหมือนเดิม ขี่เลาะตามป่ามาเรื่อยๆ ตามคลอง มาเรื่อยๆครับ ก็หมายก็เยอะอยู่ แต่ว่ามันก็หาที่ลงยากนิดนึง ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ผมก็ออกทุ่งนาเหมือนเดิมครับ คนติดดินครับ คนติดดิน คนติดดินหมายทุ่งนา โอเคครับก็นี่ครับบรรยากาศหมาย ก็ตอนนี้ก็ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ <laughs> ก็ดูทางลงไปครับ เป็นซอกๆลงไปก็วางนะครับ ก็ถ้าใช้ 4.5 ก็น่าจะได้ครับ แต่ตอนนี้เขาลอง ที่ 3.6 ดูก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ทางลงก็ลำบากนิดนึง ก็เป็นชั้นๆลงไป <laughs> พอดีขี่ผ่านมาเจอซอก พอดีก็เลยลองลงไปดู โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับผมนี่ครับบรรยากาศข้างล่างคลองครับก็สวยครับ เป็นคลอง ไปสุด ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาครับนี่ครับ ที่นั่งก็ห่างจาก ระดับน้ำตอนนี้นั่งอยู่บนน้ำก็ประมาณเกือบ1.50 เมตรหรือเกือบ2 เมตร <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมกล้องกันอึ๊บ ไปครับตกปลากัน ก็อย่างที่บอกครับมันจะลำบากนิดนึง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะ คนจะล่วงหรือว่า จะล่วงหรือเปล่าไม่ล่วงก็ไม่น่าล่วงครับ โอเคไปดูกันก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับเหยื่อเดิม ที่ผมใช้ประจำก็เป็น ลำขนมปังปั่น มีวันนี้มี ไผ่เขียวด้วยนะครับ หัวอาหารไผ่เขียว ปั่นรวมกัน ก็ไม่รู้ว่าจะ มีตัวให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้โอเคครับ ก็วันนี้ก็ตกในระยะ 3.6 นะครับ ตกเป็นไม้ตาย1ตะขอ เป็นไม้ตาย1ตะขอ ตัวเบ็ดเบอร์ 1.0 นะครับ ส่วน ชิ่งก็ เมนใช้ 12 ปอนด์ครับ ชิ่งหน้า 10 ปอนด์เอ้ย 12 ปอนด์เหมือนกันครับ เอา อะไรเนี่ย สงสัยจะโดนปลาเล็กหรือเปล่า โดนปลาเล็กหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคก็ไปลุ้นกันดูครับว่า จะมีตัวหรือเปล่า <laughs> ไม้แรกลงน้ำไปแล้ว ไม้แรกลงน้ำไปแล้ว ฮึบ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 เอา มีตอดครับ เอ้ามาแล้วครับไม้แรกครับหูยอย่างที่คาดไว้ครับ เป็นอย่างที่คาดเลยครับ นี่ครับไม้แรกก็ ตะกับครับไซส์สวยๆครับ ไซส์สวยๆเลยครับ 3-4 นิ้วโอเคครับตะกับก็คือ ปลาชนิดแรกทุกครั้งที่เราไปตก โอเคขออนุญาตเก็บกันครับ ผมว่าถ้าคนไม่ได้ตกน้ำก็คงเป็นไปไม่ได้วันนี้ ไปครับลุ้นกันต่อ หลังจากไม้แรกไปโดนปลาหมอไปหนึ่งตัวเอ้ยปลา เขาเรียกปลาอะไรนะปลากาไปตัวนึง โอเคเราก็ไปลุ้นกันต่อไม้ อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับเวลาผมไปตกปลาที่ไหนครับ เทคนิคในการ ตกปลาของผมนะครับนี่ครับ ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายครับ อ่อยครับ นี่ครับอ่อยอย่างนี้เลยครับ ทุกที่ครับอ่อยเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ อาจจะเยอะกว่านี้ก็แล้วแต่ที่ครับ ก็เราก็ไม่ ลุ้นอะไรเยอะครับ ก็ที่เหลือก็ลุ้นว่าปลาจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ อย่างน้อยต้องมีอ่อยไว้หน่อยครับ อ่อยให้มันเหยื่อลงไปกองที่ที่เราตกนะครับโยนไปที่ที่เราตกนะครับ อย่างน้อยให้มันกองอยู่บริเวณนั้นครับถ้ามีปลาเข้า มันก็จะมีแตกมาเป็นฝูง อย่างน้อยถ้าปลาเข้ามันก็ เราจะรู้ได้ครับแต่ถ้าว่าปลาไม่เข้าเนี่ยเราอ่อยขนาดนั้นแล้วปลาไม่เข้ายังไงก็เงียบทั้งวันครับ นอกจาก บริเวณนั้นปลาใหญ่จริง ปลาใหญ่จะเข้าช้า แต่ถ้าปลาเล็กถ้ามีฝูงยังไงก็เข้าครับ นี่ครับเทคนิคของผมนะครับแต่ใครจะไปใช้ ก็ได้นะครับก็ไม่หวงครับ <laughs> เพราะเป็นเทคนิคของใครของมันครับ ตอนนี้ก็ปลาเล็กเข้าเป็นฝูงเลยครับ แต่ลอยด้านบนนะครับ แต่ถ้าตกลอยนี่ก็ไม่แน่ว่าจะได้โดนหรือเปล่าครับ เพราะเหมือนปลาตะเพียนเล็กครับลอยด้านบนกินเหยื่อด้านบนครับที่มันแตกขึ้นมา พวกกากมะพร้าวอะไรที่เราใส่ไปด้วยครับมันจะแตกขึ้นมา ครับผมก็ หมายนี้ครับ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จครับได้ปลาหมอแบนตัวหนึ่งหรือปลากา ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลากระมังอีกตัวหนึ่ง ก็เงียบครับค่อนข้างเงียบเงียบแบบไม่มีอะไรเลย มีแต่ปลาเล็กครับขึ้นน้ำอยู่เดี๋ยวให้ดูครับปลาเล็ก ครับมีแต่ปลาเล็กขึ้นน้ำแบบให้เห็นอยู่นะครับ ก็พอเห็นตัว ไม่ใช่พอเห็นตัวนะคือพอเห็นดินน้ำปอแป๊ะปอแป๊ะอยู่ ก็หมายค่อนข้างสวยครับ หรือปลาไม่กินครับช่วง นี้ก็ โอเคครับ ก็เก็บของครับ ครับผมก็คงต้องเก็บของครับ <laughs> ปลาไม่กิน นะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแค่นี้ครับ นั่งเกือบครึ่งวันแล้ว ไม่มีปลาตอดเลยครับ มีปลาตัวเดียวแล้วก็ เงียบไปเลย แล้วกำมังอีกตัวหนึ่ง ก็คงสิ้นสุดแค่นี้ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ดูบรรยากาศสวยๆไปกัน <laughs> สวย หมายคลองครับ หมายคลอง นะครับคลองสวยครับ แต่ปลา ไม่ค่อยมีปลากินครับ คลองก็ถือว่าสวยครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำ ไหลจากทุ่งนาครับไหลเข้า โอเคครับก็ แค่นี้ครับ